สวัสดีครับ
สวัสดีครับจ้อหลังเกมส์เจอกันอีกเหมือนเดิม
ครับผม ค่ะ
รั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่
อาร์เซนอลก่อนหน้านี้มีช่วงหนึ่งที่อาร์เซนอลมีช่วงสะดุดนะติงจำได้ไหม
ก็แพ้แมนซิตี้
แล้วก็ไม่ค่อยชนะ
นะก็ ไม่ชนะแล้วก็เฉียดเฉียดอ่ะ
สะดุดเสมอนู่นนะ
เจอบอลมัดอ่ะโดนยิงนำสองลูกอ่ะ
เกิดมาแซง
แล้วมาแซงช่วงทดเวลา
แล้วนั้นเนี้ยเป็นการไปเยือนฟูแล่มซึ่งว่ากันตามตรงซีซั่นนี้ฟูแล่มเล่นดีมาก
อืม
เลยเฉพาะการเล่นในบ้านก็คิดว่า
แต่
น่าจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายหรอกอาร์เซนอล
โอ้โหแต่นอนสบายเลยอ่ะ
ลอนดอนดับบี้แมตช์ ยิงถึง3เม็ดแล้วคนที่ทำแอสซิสต์3ลูกคือเลนโดทรอสซานะ
ทอสซานักเตะใหม่นักเตะใหม่
กำลังมา คืออาร์เซนอลเนี่ยมันทำเล่นมาอย่างเงี้ยสม่ำเสมอมาหลายทีแล้วเราก็คุยกันหลายทีในจ้อหลังเกมแต่มันมีรูปหนึ่งหลังจบเกมในห้องแต่งตัวของอาร์เซนอลนะ
ใช่ รูปอะไร
ซึ่งมันเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะเลยนั่นก็คือนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยถ่ายรูปร่วมกันที่ชนะฟูแล่มแล้วมีรูปนาฬิกาซึ่งนาฬิกาเนี้ยเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ทดแทนสนามเก่าของอาร์เซนอลแล้วติงรู้จักดีอยู่แล้วไฮบิรี
เฮ้ยนาฬิกา ไฮบริ รู้จัก
ซึ่งสนามนั้นแหละและไอ้นาฬิกาตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่อาร์เซนอลน่ะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์
อ๋อ
คนก็เลยเริ่มมองว่าเอ๊ ทีมอาร์เซนอลในทีมมันเริ่มคุยกันแล้วไหมว่ามัน
คือมันมีแสงสว่าง
มั่นใจ
ที่ปลายอุโมงค์แต่ไม่ใช่ปลายแล้วแหละ
ครับ
มันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อย่างที่อังกฤษอ่ะทุกหลายๆทีมนะผมไม่แน่ใจว่าทีมไหนบ้างแต่ว่าแน่นอนคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลอ่ะ
อืม
ถ้าถึงช็อตที่ถึงฤดูกาลมัน run ไปแล้วเราเริ่มมั่นใจว่าเราได้แชมป์อ่ะแฟนจะร้องเพลงเลย
อืม
we gonna win the league we gonna win the league เนี่ยมันได้คล้ายอย่างนี้คือแฟนบอลปกติ
ใช่เขาจะมีเพลง อาร์เซนอลก็มีความมั่นใจ
จะไม่ร้องถ้ามันแบบแหมมันยัง ไม่ที่เด็ดทีขาดอะไรเงี้ย
ไม่ถามนะติงเลยว่ามั่นใจในอาร์เซนอลมากน้อยแค่ไหน
ใช่เนี่ยเลยมาชวนคุยกันว่าแล้วติงคิดว่าตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ละมันคงไม่ร้อยหรอกแต่ว่ามันเท่าไหร่ละนะติงว่า
ไม่ถึงร้อยแต่นะติงให้อาร์เซนอลมีโอกาสคว้าแชมป์ 70%
นี่ไงผมว่าใกล้เคียงกับผมเหมือนกัน
70%
คือตอนแรกเราเห็นว่าเอ้ยอาร์เซนอลอ่ะมันจะเจอโปรแกรมหนักมันจะไหวไหมแล้วมันก็แพ้แมนซิตี้
แพ้แมนซิตี้แล้วยังเหลืออีกนัดหนึ่งนะ
แล้วเราคิดว่าโอ้โหเนี่ยลำบากแล้วแมนซิตี้มันมาแน่ปรากฏแมนซิตี้ไปเสมอฟอเรสงี้
อ่า โอ้ไปสะดุดโอ้
กลับกันคืออาร์เซนอลเนี่ยถึงแม้
ล่าสุดชนะลูกเดียว
เกือบจะแย่แต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยสังเกตก็คือว่าแม้กับทีมใหญ่เขาจะมีสะดุดบ้างนู่นนั่นนี่แพ้แมนยู
ไอเฮซุสกลับมาแล้วนะเฮซุสกลับมาแล้วนะ
แต่ว่ากับแมตช์ย่อยๆแมตช์เล็กเนี่ยเขาไม่พลาด
ไม่พลาดใช่เขาก็เก็บได้เรื่อยๆบางแมตช์เนี่ยเขาเรียกโกงความตายไง
แล้ว ครับ
นะบอลมัดเนี่ยโกงความตายชัดๆอ่ะ
ครับ
ก็ยังสามารถทำได้
และอย่างหนึ่งคือเรา
แมตช์ที่ชนะแมนยูก็โกงความตาย
จะไปพูดว่าอาร์เซนอลเนี่ยแบบดวงดีนู่นนั่นนี่อะไรก็ไม่ได้เพราะว่าจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนของซีซั่นนี้ก็คือว่า เขาสามารถพาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษได้เยอะ
เยอะมาก
เยอะแบบแมนซิตี้ยังเทียบไม่ได้
ถูกต้อง
นะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็เกิดจากการเขาเรียกไงนะความเข้าใจของเกมเนาะแล้วอาร์เตต้าก็ค่อยปั้นขึ้นมา
เขาพูดกันว่าคนที่จะเป็นแชมป์อ่ะเหมือนเลสเตอร์อ่ะ
อ่า
มันจะมีอะไรบางอย่างที่จะบ่งบอกว่าคุณจะเป็นแชมป์อ่ะตอนที่เลสเตอร์ได้แชมป์เนี่ยมันก็ลักษณะใกล้เคียงกับอาร์เซนอลนะ
ครับ
คือทีมอื่นมันสะดุดในขณะที่อาร์เซนอลมันก็จะมีอีกไม่กี่ทีมที่เป็นคู่แข่งก็ตอนนี้ก็แมนซิตี้อ่ะที่เบียดเบียดนะทีมอื่นสู้ไม่ได้แล้วล่ะ
อ่า แมนยูก็เริ่มหาเพราะซีซั่นนี้เราสังเกตให้ดีเราจะพูดกันบ่อยๆเลยว่าโอ้โหดูฟอร์มสเปอร์สิดูฟอร์มลิเวอร์พูลสิ
มันไปขึ้นขึ้นล่องล่องอยู่
แต่ปรากฏทีมที่พูดกันเหล่านี้ยังลุ้น top four สบายๆนะแต้มใกล้เลยนะแสดงว่าซีซั่นนี้มันมีเขาเรียกไงนะผัดกันพลาดอ่ะ
ยัง ใช่ มันพลาดจะไม่ได้
ค่อนข้างเยอะแล้วปกติถ้าเอาจริงๆถ้าเอาตามยุคที่แมนซิตี้ขับเคี่ยวกับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหปีหนึ่งแพ้นัดสองนัดเองนะแต่ปีนี้มันไม่ใช่ไง
ใช่ มันอยู่ที่ว่าใครจะสะดุดแล้วอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถฝ่าฟันได้หรือเปล่า
ครับ อ่ะ
70% นะติงว่ามีโอกาส
70% เอางี้ 30%ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีแมตช์ที่
เจอแมนซิตี้แหละ
อีกรอบหนึ่งนะติงว่าถ้าเป็นแมตช์นั้นจะเป็นยังไง
คือถ้าอาร์เซนอลยันเสมอนะติงให้เพิ่มจาก70เป็น 85 ถึง 90%
เพราะเป็นแมตช์ที่เจอกันโดยตรง
ใช่
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่ามันจะมีบางทีมที่จะเป็นตัวแปรทีมที่ต้องเจอทั้งสองทีมเช่นลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลแต่ลิเวอร์พูลเชื่อแน่ไม่ค่อยได้
มีนิดนึงที่เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดเหตุก็คือว่าไอ้แมตช์ที่ลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลอ่ะจะเล่นที่แอนฟิลด์แล้วปกติอาร์เซนอลปีหลังๆอ่ะมาแอนฟิลด์มักจะเสร็จ
ถูกต้องแล้วลิเวอร์พูลใส่เสื้อแดงด้วยนะ
สีขาวไม่เอาแล้ว
เอาเล่นในบ้านจะใส่ขาวทำไม
เขา ว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลเนี่ยนะรัวเลยนะแมนซิตี้เชลซีอาร์เซนอลต่อกัน
ไอเมษานะ อันนี้ก็ต้องลุ้นเราลิเวอร์พูลจะไปรอดหรือเปล่าอาร์เซนอลเนี่ยจะฝ่าฟัน ด่านทั้งแมนซิตี้ทั้งลิเวอร์พูลได้หรือไม่
หรือทางกับการเกิดลิเวอร์พูลเกิดเฮี้ยนขึ้นมาไปบุกไปไม่แพ้แมนซิตี้อย่างเงี้ยอาร์เซนอลก็ยิ้มเหมือนกันนะ
ถูกต้องมันก็ตัดกันเองแหละ
เปอร์เซ็นต์มันเดี๋ยวมันอาจจะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาคุยกันใหม่ว่า70นี้เพิ่มยัง
ถูกต้องเอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยก็อย่าชะล่าใจแต่หวังเอาไว้ลึกๆก็เป็นการดีหมดเวลาลงแล้วครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ